เรือนทรงเถา
ผู้หญิงไหวไหมเจ้าคะ
ผู้หญิงสามผู้หญิงสาม
หมิ่นเต๋อกลับมาแล้วเหรอ
ผู้หญิงใหญ่มาเจ้าค่ะ
ข้าได้ยินว่าน้องสะใภ้ล้มป่วยจึงแวะมาดูสักหน่อย
ขอบคุณที่เป็นห่วงเจ้าค่ะ
พวกเจ้าไปได้แล้ว เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
โธ่เอ้ย น้องสะใภ้ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ เวลานี้หลี่มินเต๋อจะเป็นหรือตายก็ไม่รู้ เจ้าอย่ารีบด่วนจากไปจนไม่ได้เจอหน้าลูกล่ะ
พี่สะใภ้ เมื่อครู่ท่านพูดว่าหมิ่นเต๋อเป็นอะไรนะเจ้าคะ
อะไรกัน น้องสะใภ้ยังไม่รู้เหรอ หลี่มินเต๋อถูกลอบทำร้ายระหว่างทางกลับบ้าน พลัดตกแม่น้ำ เราออกตามหาตั้งหลายครั้งหลายหน ก็ยังไม่มีข่าวคราวอะไรเลย ข้าเกรงว่า หมินเต๋อยังเด็กนัก น่าเสียดายเหลือเกิน
หมิ่นเต๋อ ไม่มีทาง ข้าไม่เชื่อ
ของชิ้นนี้พวกบ่าวนำกลับมา น่าเวทนาเด็กยอดกตัญญูผู้นี้นะ
เหตุใดอยู่ๆลูกข้าถึงถูกทำร้าย ฝีมือท่าน ท่านเจตนาร้ายต่อหมิ่นเต๋อมาตลอด ฝีมือท่านใช่หรือไม่
หากไม่อยากให้ผู้ใดรู้ก็ไม่ควรทำสิ่งใด เจ้าเป็นคนพาจือเยียนกลับมา แต่ร่วมมือกับหลี่เว่ยหยางฆ่าลูกชายข้า คิดจะตบตาข้าได้หรือยังไง ข้าก็แค่ไม่เข้าใจ เจ้าตัวสั่นงันงกต่อหน้าข้าตั้งหลายปี เหตุใดจู่ๆถึงห้าวหาญชาญชัยนะ กล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้า <laughs> ดูสภาพเจ้าตอนนี้สิ
เอ้ย คุณหนูรอง ผู้หญิงสั่งไว้แล้ว ว่าหากไม่อนุญาตผู้ใดก็เข้าไปไม่ได้
หลีกไปซะ
พวกเจ้าขัดคำสั่งท่านหญิงเหรอ
โอ้ยก็ได้
อาสะใภ้สาม
ว่าหยางหมิ่นเต๋อ
เป็นอะไร อาสะใภ้สามกำลังป่วยหนักแต่ท่านก็ยังพูดเช่นนั้นท่านมีเจตนาอะไรกันแน่
นางคนใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตหลี่หมินเฟิงก่อกรรมทำเข็ญเอง ท่านจะโทษใครได้ ด้วยเหตุนี้เอง ท่านถึงทำร้ายหมินเต๋อลูกชายข้า ชื่อหยุนโหร เจ้าช่างโหดร้ายผิดมนุษย์มนา
ผิดแล้ว ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย
สวรรค์ย่อมมีตาท่านไม่กลัวกรรมตามสนองเหรอ
กรรมเหรอ แทนที่จะห่วงข้าเจ้าห่วงตัวเองก่อนดีกว่า ยามนี้หลี่มินเต๋อตายไปแล้ว นางก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน รายต่อไป จะเป็นใครกันนะ
อาสะใภ้สาม นอนลงเจ้าค่ะ อาสะใภ้สาม อย่าวิตกนะเจ้าค่ะ ห้ามตกหลุมพรางของหุยหยินใหญ่ น้องชายรองเป็นคนดีเช่นนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่ต้องกลับมาอย่างปลอดภัย
เว่ยหยางหมิ่นเต๋อลูกของข้าเสียเลือดเยอะมาก
ข้าขอโทษอาสะใภ้สาม ข้าทำให้ท่านเดือดร้อน ทำให้น้องชายรองติดล่างแหไปด้วย
เว่ยหยาง เจ้าอย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวสิหลี่หมินเฟิงฆ่าจือเยียนนั่นคือความจริงเขาก่อกรรมทำเข็ญเอง ความโหดเหี้ยมของชื่อหยุนโหลก็ไม่เกี่ยวกับเจ้าเช่นกันอย่าโทษตัวเองเลยนะ เว่ยหยาง ฟังข้านะ เจ้าจะอ่อนแอไปตลอดชีวิตอย่างข้าไม่ได้ เจ้าจะต้องเข้มแข็ง ต่อหน้าความชั่วร้ายเจ้าจะอ่อนแอไม่ได้เด็ดขาดเข้าใจไหม หากวันหนึ่งหมิ่นเต๋อหวนกลับมา จงดูแลน้องแทนข้าให้ดี